ลูกน้อยวัย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก เดือน นับเป็นช่วงวัยเด็กเล็กที่เต็มไปด้วยความอยากเรียนรู้ ขี้สงสัย และชอบเลียนแบบสุดๆ เด็กแต่ละคนก็มีพัฒนาการเร็วช้าต่างกัน เรามาส่งเสริมพัฒนาการลูกน้อยวัยนี้ ด้วยเทคนิคที่ง่าย และสนุกแบบฉบับรู้ใจวัยจิ๋วกันค่ะ
พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว
ลูกน้อยวัย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก เดือน พร้อมจะยืนขาเดียวนานหนึ่งวินาทีแล้ว ฝึกด้วยเทคนิคที่ทั้งง่ายและสนุก ให้เรายืนบนขาข้างเดียวให้ลูกดูก่อน แล้วชวนลูกมายืนหันหน้าเข้าหากัน จับมือลูกไว้ทั้งสองข้าง พร้อมกับยกขาข้างหนึ่งขึ้น แล้วชวนให้ลูกทำตาม เมื่อลูกเริ่มยืนได้ เปลี่ยนเป็นจับมือลูกแค่ข้างเดียว แล้วค่อยๆปล่อยมือให้ลูกยืนทรงตัวได้ด้วยตัวเอง เปลี่ยนการยกขาไปอีกข้างสลับไปมาพร้อมๆกัน ชวนกันเล่นให้สนุกสุดๆเลยค่ะ
ขาไปข้างหลังแบบนี้มองขาไปข้างหลังแบบนี้ ขาไปข้างหลัง ขาไปข้างหลัง
อ่า
หนึ่งสองสามปล่อยแล้วหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอ่ะไปข้างหลังหนึ่งสองสามตอนนี้จะปล่อยแล้วนะผมไม่ยืนเองนะผมไม่ยืนเองนะหนึ่งสองสามเก่งมากไม่ไปโอ้ไม่ไปเลย ไอ้ยา บี
พัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กและสติปัญญา
ลูกน้อยวัย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก เดือน เริ่มเลียนแบบการลากเส้นเป็นวงต่อเนื่องกันได้แล้ว คุณพ่อคุณแม่ลองใช้เทคนิคนี้ฝึกกันนะคะ นำดินสอหรือสีเทียนแท่งใหญ่ๆมาลากเส้นเป็นวงต่อเนื่องกันให้ลูกดูเป็นตัวอย่าง แล้วส่งดินสอให้ พร้อมสอนให้ลูกลากเส้นเป็นกลมๆแบบนี้ แรกๆอาจจะช่วยจับมือลูกลากเส้นเป็นวงต่อเนื่องกันก่อน เมื่อเจ้าตัวเล็กเริ่มทำได้เอง ก็ปล่อยให้เขาทำอย่างอิสระ และเพิ่มตัวเลือกหลายๆสี เป็นการกระตุ้นให้เขาสนใจอยู่กับมันได้นานเลยล่ะค่ะ
ลากเส้นเป็นวง
เพื่อนเป็นวง
เอาลากเส้นเป็นวง ทำกลมๆแบบนี้โฮมี่ทำได้ไหมคะ
คำเตอ
อ่าไหนทำเองสิลูก ลากเส้นเป็นวง นี่เก่งมาก ลากเส้นอะไรนะ
เส้นเป็นวง
เก่งครับ ลากเส้นเป็นวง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 เลยนะ
พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา
ลูกน้อยวัย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก เดือน เริ่มหยิบวัตถุสองชนิดในห้องมาให้เราตามคำสั่งได้แล้ว มันฝึกลูกในทุกๆวัน โดยลองใช้คำสั่งให้ลูกหยิบของในห้องมาให้ทีละสองชนิด เช่น หยิบแปรงสีฟันและยาสีฟัน หรือหยิบกางเกงกับเสื้อมาให้แม่หน่อยนะคะ ถ้าลูกหยิบไม่ถูก ให้ชี้บอกหรือจูงมือลูกพาไปหยิบของมา เมื่อเขาทำได้แล้ว ให้เปลี่ยนคำสั่งเป็นหยิบของใช้อื่นๆที่หลากหลายและท้าทายมากขึ้น เมื่อลูกทำได้ก็ให้เขามีส่วนร่วมในการเตรียมของก่อนที่จะทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน เช่นก่อนอาบน้ำ ให้หยิบผ้าเช็ดตัวและเสื้อที่อยากใส่เตรียมไว้ หรือก่อนไปข้างนอก ให้หยิบรองเท้าเอง ก็จะช่วยให้เขาเก่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ
ไปเอา พี่ลิงกับรถสีม่วงไปเลย พี่ลิงกับรถสีม่วงลิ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 งอันนี้มันหมูลิงกับรถสีม่วงได้ไหม เย้ เก่งมากต่อมาเอาหนังสือกับ robot โอเค หนังสือกับ robot เย้ เก่งมากบัมเบิลบีเอากระดุมสีแดงกับหมู กระดุมสีแดงหนึ่งอันกับหมูหมู หมูอยู่ไหน เอ๊ เก่งมาก
พัฒนาการด้านการใช้ภาษา
ลูกน้อยวัย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก เดือน พร้อมที่จะพูดติดต่อกัน สามถึงสี่ คำได้อย่างน้อย สี่ ความหมายแล้ว คุณพ่อคุณแม่หมั่นพูดเป็นคำ สามถึงสี่ คำง่ายๆที่ใช้ประจำ ให้ลูกฟังบ่อยๆ แล้วให้ลูกพูดตาม ถ้าพูดได้ทีละคำหรือสองคำ ให้พูดขยายคำพูดลูกเป็น สามถึงสี่ คำ เช่นถ้าลูกพูดว่า ไป เราก็พูดเสริมว่า ไปหาพ่อ หรือไปกินข้าว หรือจะชวนกันร้องเพลงเด็กที่ใช้คำพูดง่ายๆให้เขาฟังบ่อยๆ พร้อมทำท่าทางเต้นตามเพลงไปด้วยกัน แล้วเว้นวรรคให้ลูกร้องต่อบ้าง ก็เป็นวิธีที่ง่ายและสนุกไม่แพ้กันค่ะ ที่สำคัญหมั่นพูดโต้ตอบกับลูกบ่อยๆ ในสิ่งที่เขาสนใจหรือทำกิจกรรมอยู่ วิธีพูดให้พูดช้าๆ ชัดๆ มีจังหวะหยุดเพื่อให้ลูกพูดตามบ้าง จะทำให้เขาพูดได้เก่งขึ้นค่ะ
อ๋อที่จอดรถเหรอที่จอดรถของใครรถของใคร
ใจจงจัง
เออแล้วมีใครขี่ไดโนเสาร์อยู่ครับ ยีอะไร
จีท้า
ยีราฟทำอะไร
เรือขี่ใจเจ้าแถว
ไดโนเสาร์อยู่บนอะไร
อุบล รถแต่
อ่าไดโนเสาร์อยู่บนรถครับรถสีอะไรครับ
รถสีฟ้า
หรอ อยากกินช็อกโกแลตไหมครับ
เด็กกินช็อกโกแลต
อยากกินช็อกโกแลตเหรอ ช็อกโกแลตอร่อยไหมครับ
ช็อกโกแลตอร่อย
พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตัวเองและสังคม
ลูกน้อยวัย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก เดือนจะใส่กางเกงเองได้แล้วนะ ตอนเริ่มฝึกให้เราใช้กางเกงขาสั้นเอวยางยืด เขาจะได้ใส่ง่ายๆ โดยเริ่มสอนให้ลูกรู้จักด้านนอกและด้านใน ด้านหน้าและด้านหลังของกางเกงก่อน จากนั้นลองให้ลูกนั่งลง จับมือลูกทั้งสองข้างมาจับที่ขอบกางเกง และดึงขอบกางเกงยืดออกให้กว้างๆ แล้วค่อยๆสอดขาเข้าไปในกางเกงทีละข้าง พอใส่เข้ามาได้แล้ว ค่อยให้เขายืนขึ้น จับมือลูกดึงขอบกางเกงถึงระดับเอว ถ้าเขาเริ่มทำได้ ให้ฝึกเรื่อยๆในทุกๆครั้ง และลดการช่วยเหลือลงทีละขั้นตอน จนปล่อยให้เจ้าตัวน้อยใส่กางเกงเองได้ค่ะ
อันนี้ข้างหน้า อันนี้ข้างหลังนะคะ ข้างหลังจะมีป้ายแบบนี้ อันนี้ยืดยืดได้ เอาไม่ลองจับยืดยืดได้ เอาลองจับ เอาวางเทรนก่อน ยืดยืดได้ ดูสิ ยืดยืดได้ แล้วโอมี่ต้องเอา เอาขาใส่เข้าไป โอเค เก่งมากโอมี่จับเอง จับตรงนี้ก่อน โอเค
อ่ะเฮ้ย
เอ๊ะ โอเค เอาขาใส่ จับตรงนี้แล้วเอาขาใส่ในรูโผล่มาสองข้าง อย่างนั้นแหละ แล้วก็ยื่น โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ยื่น ยื่นขึ้น แล้วก็ดึงขึ้นมา ดึง ดึงข้างหลังด้วย ดึงข้างหลังด้วย
ได้แล้ว
ใส่กางเกงเองได้แล้ว ให้ไป เอ้ย เย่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 
การส่งเสริมพัฒนาการเป็นโอกาสให้เราได้สร้างเวลาคุณภาพกับลูกน้อย ช่วงเวลาเหล่านี้จะสร้างความรู้สึกให้ลูกรู้ว่าพ่อแม่มีอยู่จริงสำหรับเขาเสมอ และยังช่วยให้คุณพ่อกับคุณแม่ได้สังเกตลูก เข้าใจถึงปัญหา และสามารถสนับสนุนให้ลูกน้อยเติบโตอย่างมีความสุขค่ะ